คุณเคยรู้สึกไหมครับ ว่าการโกหกที่เราเคยเรียนรู้ว่าเป็นสิ่งผิด กลับกลายเป็นเครื่องมือที่ทำให้อารยธรรมมนุษย์อยู่รอดได้มาจนถึงทุกวันนี้ ในห้วงอดีตอันไกลโพ้น เมื่อบรรพบุรุษของเรายังคงใช้ชีวิตเป็นชนเผ่าเล็กๆ ความสามารถในการสร้างเรื่องราวที่ไม่มีอยู่จริง กลับเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้เราร่วมมือกันเป็นกลุ่มก้อนใหญ่ได้ สังเกตไหมครับ ว่าสัตว์อื่นๆ ไม่สามารถรวมตัวกันได้มากกว่าฝูงเล็กๆ แต่มนุษย์สร้างอาณาจักร สร้างประทศ ทั้งหมดนี้เกิดจากการที่เราเชื่อในเรื่องราวเดียวกัน เงินตรา ศาสนา ชาติ สิ่งเหล่านี้มีอยู่ได้เพราะเราร่วมกันสร้างความจริงขึ้นมา คำโกหกที่มีพลังมากพอจะกลายเป็นความจริงที่ผู้คนยอมตายเพื่อปกป้องมัน คุณคิดว่าอะไรคือความจริงแท้ในโลกของเรา และอะไรคือสิ่งที่เราเพียงแค่ตกลงกันว่ามันมีอยู่?